สวัสดีครับทุกท่านกันด้วยนะครับนะนี่แบบ ที เอ พีอีกแล้ว นะก็คนขอมาแบบอัปเดตใหม่นะฮะมาเดี๋ยวบอกอัปเดตใหม่ให้เลยแล้วกันนะครับนะว่ามีอะไรกันบ้าง โดยอัปเดตใหม่จะมีดาบทั้งหมดสี่ดาบ จะเป็นเอ่อแบมบูมฟอเรน ทีคณะเอ่อสามดาบไปแหละแล้วก็จะเป็นเอ่อประตู วี สอง ซึ่งยังไม่รู้ที่ทำต่อไปจะเป็น Essence Essence จะมีสองอันจะเป็น Black Mask คือหน้ากากสีดำกับเอ่อไอ้นี่ ของอุตะนะกำไล ซึ่งมันไม่เคลื่อนตาม เอาล่ะเดี๋ยวพาพาไปหา Black Mask กับแบมบูมก่อน แบมบูม skill แบมบูมแบมบูมแบมบูม skill นี่ skill มัน ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร ใช่ ไม่รู้ทำเพื่ออะไรเหมือนกัน ไอเนี่ยกดแล้วไม่หยุดด้วย นะฮะมันหมุนนะฮะมันหมุนเรื่อยๆซึ่งไม่มี damage ใช่มันหมุนแล้วไม่มี damage มันเป็นเอ่อคอปเตอร์ไม้ไผ่อะ ใช่มันเหมือนเอาไว้ทำเป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่อะ นะอันนี้ผมก็ใช้อยู่นะเนี่ยบินอยู่ อ่าวิธีซื้อไปก่อนนู้นเลยไป มือมึงสั่นไม่หยุดเลย รอสักครู่อะ โอเคเรียบร้อยฮะละ อ่ะแม่งสั่นไม่หยุดเลยโอเค อ่ะก็อยู่นี้ ผลใหม่มันยังไม่มี แล้วทำไมที่คอร์ดดิ้งยังเลย ไปก่อน เฮ้ยอย่าเพิ่ง เนี่ยตรงนี้ห้าล้านนะก็ ใครอยากได้ก็มาสามารถซื้อได้เป็นเหมือนเอ่อคอปเตอร์ไม้ไผ่นะฮะ แล้วก็หน้ากากอ่ะหน้ากากตีได้กับบอสตัวมอนพวกนี้เลยเทสดีนะตีจากได้มอน พวกมอนเทสดีนะก็ตีได้ นะสามารถหาได้หาไม่ยากนะคืออยู่ดีมันจะ drop ก็ drop ให้เลย นะฮะ ไปต่อไปจะเป็นเอ่อ ฟอเรนติโนเอ่อดาบดาบดาบนะไอ้ดาบทองสีทอง ไม่ดาบฟอเรนหรอกมันเป็นดาบ นั่นดาบอะไรอย่างแหละนะ ชุบไม่โดนด้วยอ่ะโดน นะฮะนี่ก็เอ่อ damage แรงมากๆค่อนข้างแรงนะฮะ แต่นี้ผมไม่รู้แล้วว่า damage ไหนมันแรงบ้างก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ว่าไหนมันแรงขนาดไหนก็ขออภัยด้วยไม่ตอนนี้ไม่รู้แล้ว ตอนนี้ผมไม่รู้แล้ว ถามว่าทำไมผมไม่รู้เหรออยากดูสัตว์ไหมฮะ ได้เลย เอ็มมีสงสาร ก็ ใช่ เพราะช็อตได้ตัวในเกมอะนั่นแหละ นั่นแหละ ไป ชึบ ก็อยู่นี้เลย นะฮะอยู่นี้เลยอ่าราคาหนึ่งล้าน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็สู้ๆนะใครอยากได้ก็มาสามารถสุ่มกันได้ เหมือนมีคนในดิสเกมนี้นะฮะเขาโดนไปร้อยเก้าสิบกว่าล้านถึงจะได้นะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะจ๊ะ ขอให้โชคดีขอให้ได้กันทุกคน เอาล่ะต่อไปเป็นอ่าเจ้าบอสสามดาบซึ่งจะ drop เป็น สามดาบนั่นแหละ โดยการหานะครับเราต้องตีเจ้าเจ้าหนอนทะเลตัวนี้ก่อน อ่ะได้ละ เอ่อหนอนทะเลนะมีโอกาส drop กุญแจด้วยนะฮะเอาไว้เปิดนะ มันเอาไว้เปิดประตูสำหรับการทำ สร้อยข้อมืออุตะนะข้อมือของอุตะ เราถึงบอสสามดาบที่ต้องใช้สามดาบแล้ว ชุบมาขยิบสามดาบแป๊บนึง ส่วนตัว วี สองเนี่ยหาวิธีทำให้แล้วกันนะฮะตอนนี้ไม่รู้ อ่าให้กดตรงนี้ ออฟโย ใส่ไปชุบก็มีบอสเกิดออกมาฮะ แล้วก็ เรียบร้อยได้แล้ว แค่นี้เราก็สามเอ่อเราก็ได้แล้วนะฮะ ครับ สามดาบก็ damage ค่อนข้างจะแรง อ่าพอตัวมั้งเออ ใช้สองดาบใช้สองดาบเชื่อพี่ สองดาบดีสุดละ อืมอืมหยอกหยอกหยอกตอนนี้สามดาบได้แรงกว่าสองดาบได้ละ นะฮะแต่สองดาบ skill มันก็โกงอยู่ดี มันทะลุได้เอาล่ะต่อไปจะเป็นเอ่อเจ้าของอุตะ ข้อมืออุตะนะที่เพิ่มความเร็วนะฮะโคตรพ่อโคตรแม่ความเร็วนะเร็วมากๆไปแล้วน่ะเอาละมันจะมีเกาะลับอยู่ ซึ่งตอนนี้เกม bug ใช่เกมมัน bug อยู่ คือทุกอย่างนะครับ เอาจริงนะเจ้าทะเลจะเกิดทุกหนึ่งชั่วโมง อ่า เกาะลับอุตะจะเกิดทุกๆสองชั่วโมงนะตอนนี้ bug อยู่เข้าเซิร์ฟมาปุ๊บเกิดเลยนะฮะ ใช่มันจะ bug อยู่ ซึ่งใครคลิปนี้แล้วไปรีบทำ ยิ่งดี อุตะนะครับจะตีแล้วได้ตัวเงินประมาณตัวละห้าสิบล้านนะฮะอ่าสามารถออกเกมเข้าใหม่ออกเกมเข้าใหม่เพื่อตีอุตะได้ได้เงินสิบล้านชิวๆนะ ไปรอแป๊บ ชึบกด อ่ะก็มีโอ้โหมีกุญแจนะวิธี bug อยู่นะวิธี bug เข้าไปก็คือ ใช้ดาบฟอร์เรน อ่าฟอร์เรน ดูนะฮะกด shift lock กดชุบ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 อ่าเรียบร้อยเข้ามาแล้ว นะนี่ก็เป็นวัดอุตะนะฮะโยตะอ่าเรียบร้อยตามแล้ว เนี่ยก็ได้ตัวละสิบล้านนะก็ค่อนข้างจะดีแล้วก็เอ่อของ drop ไออันเนี้ยที่วิ่งเร็วนะฮะโอกาส drop หนึ่งทับห้านะก็แนะนำให้เอ่อ ออกเกมเข้าใหม่ออกเกมเข้าใหม่เอานะฮะง่ายดีตอนที่ bug อยู่นะแนะนำให้ทำ แนะนำให้รีบทำเลยสำหรับใครที่หาข้อมืออยู่ นะเป็นข้อมือที่ค่อนข้างจะโกงมากเลยก็ว่าได้ ลำจ้วงแทง อ่ามานี้ นะครับก็เดี๋ยวนี้จะมีมานี้ส่วนไอ้เจ้าประตู วี สอง เดี๋ยวมาสอนทำคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย